เกมอะไรก็ไม่รู้ เพราะผมไม่รู้ชื่อเกม โอเค จะสตาร์ทกันเลย เขาให้วาดรูปขานะที่เขาบอกนะ ผมก็วาดรูปตามนะครับ เดี๋ยวผมไม่วาด เอารูปนี้มันขยับไม่ได้ นี่รูปนี้เหมาะกว่า ขายาวเซ็กซี่ ใช่ ขายาวเซ็กซี่เหมือนกับที่ผมเล่นตั้งแต่เก่า โอเค ดง หรือยาวกว่านี้ก็ได้ โอ้ ยาวนิดนึง มันก็ยาวเท่าเดิม ใครคิดว่ามันยาวเท่าเดิมก็บอกกันหน่อยนะ เชฟพอหนึ่งที่ครับ ฮึบ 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 นอน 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 ฮึบ ไอ้เงิน เงิน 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 ปุ๊บ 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 โอเคครับ ไปทีละ 1 บาท กระโดด จัมป์ฟอร์ส นั่นยังไง เอ้ย 10 บาท เอ้ย เจอได้ 15 บาท ป่ะ ให้เกมนี้เป็นงบเงินผม จะได้ตัวละครใหม่จัง เสียดาย ตั้งแต่อันเก่านี่มันจะดีกว่า มันให้จะซื้อสกินอ่ะ อันนี้ให้ปลดล็อกเหรอ หรือมันคล้ายกันวะ ไม่รู้อ่ะ ยืมหมดเลย นี่ไงจะไอ้อัพ มาทำไม ก็ต้อง โอเค อัพสิ อัพสิ อัพเลย ทำไมค้างเนี่ย โอ้โห เริ่มเกมหมดแล้ว โอเค อัพปุ๊บ แล้วเข้ามาเอารางวัลก่อน รางวัล รางวัล รางวัลได้มา 10 บาท 10 บาทเนี่ย 10 บาทใช่ไหม โอเค สตาร์ท นิ่ง อันนี้มีผู้เล่น มันเป็นบอทนะ อ๋อ มึงจะให้กูวาดตามอีกแล้ว ไม่ กูต้องวาดตามใจไปเช่นเคย ปึ๊บ ค่ะ บอทสู้เราแน่นอน เพราะเราคือสปริงในตำนาน สหรัฐยูทูบเบอร์ <laughs> ไปแล้ว ตึงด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 ึง อู้ หล่นลงมาครับ เหมือนจะชนะง่ายมากครับ ฝั่งสีแดงไม่เห็นขยับมาเลย เฮ้ย ฝั่งสีแดงมันโกงนี่หว่า มันวาร์ป ผู้สร้างนี่ทำไมมันให้โกงจังเลยอ่ะ ดูสิ ฝั่งสีแดงมันวิ่งเร็ว วิ่งเร็วมาก โอ้โห สีแดงยังจี๊ดเราก็ชนะอยู่ดีนะครับท่านผู้ชม อุ้ย เงินขอปรับเป็นอันกลางๆ เฮ้ย ไม่เอา โอ้โห กูได้แค่เนี้ย ขออยากจะจี๊ดเหมือนเดิมแล้วกันนะ โอ้โห เสียเงินไปตั้งหลายบาทเลย ฮึบ กระโดดไป พุ่งแบบทะลวง ทะลวง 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 ขึ้นอีก เอาขึ้นอีก มัน เอ้ย 25 บาท ไปอีก ไปอีก อีกไม่ได้อะ ได้ 34 บาท โอเค ได้มาแล้ว 34 บาท ไม่คูณหรอก โฆษณามันบังตา โอเค ได้ 34 ตอนได้ 5 ตอนนี้เราก็มีหมด 54 บาท โอเค เปิดกล่อง <gasps> ไม่ โฆษณา ว้าว มาได้กูเด้ง เดี๋ยวขอเอาแป๊บ กลับเข้าไปที่เดิมแล้ว ไป ให้อัปเกรดซื้อเงินนั่นเหรอ โอเค อัปเกรดแล้วก็ไม่รู้มีอะไร อะไรเด็กเควสได้อีกแล้ว ไม่เหมือนมีหมาข้างบ้านมาคุยเลย จริงด้วยวะ
เสียงเอฟเฟกต์
โอ้โหเธอพูดด้วย โอ้ดามีตอนนี้ มีคนมาแกล้งผมด้วยผมเกลียดเขามากเลย เขามากันอ่ะ
เสียงเอฟเฟกต์หัก
ก็ผมใส่เอฟเฟกต์ตอนไหนวะ อ่ะ ผมจะไปหยุดยั้งรอยเขียนของผม บินไปเลยดวงจันทร์ ไม่ดวงจันทร์ผม มีคนมากวนดวงจันทร์ผมได้โอ้ย ผมไม่เก่งนะ <laughs> ตามใจเขา นี่เพิ่มความเร็วไปนิดนึงแต่ขายาวเซ็กซี่สวยกว่า ไปเลยขายาวขี่เซ็กซี่ ไปเลย speed พุ่งไปได้ วู้ มาขาเขาดิ่งอยู่ มา ไปเลยขายาวเซ็กซี่พุ่งทะลวนมหาสวัสดิ์ไปเลยอย่าเอาต้องได้20เพื่อนไป ไปอีกนิดนึงไปอีกให้ไกลกว่านี้ ในที่สุดก็ได้20 บาท ถ้าอยากได้2อันจัง น่ามาอีก36 บาท เราจะไปฟังเขาซื้อแหละเราจะไม่ซื้อตอนนี้เขาเก็บเงินแป๊บก่อนนะจ๊ะจะได้ตัวละครหุ่นยนต์ไหมเนี่ย โอเค
最初に職後の武将を選ぶ人が多い。
ไปนะครับท่านผู้ชมบ้า Let's go นี่คนอะไรยุโรป ไม่ต้องให้ผมวาดตามเขาด้วยวะ ลองวาดขากรรไกรยาวๆไปดิ โอ้โห นี่แหละความโกงคืออยู่ตรงนี้นะเพื่อน ปึ๊บโอ้โหเป็นไงล่ะขาวงรีสวยงามส่วนนายอุ้ยไม่นำได้มันนำได้ไง เฮ้ย เป็นไง โอ้โหนี่ก็มีขานายว่านายไม่นายแบบนายมีกล้ามเหรอกล้ามจะสู้ของกระรองได้โหมันมีการใช้วงกลม เฮ้ยมันใช้วงกลมอุ้ย อุ้ยตรงนี้อันตรายขอย่อแป๊บ ย่อสายย่อขอเพิ่มมาขนาดนิดหนึ่งเท่านี้นะ ย่อ ไปเลยสายย่อแล้วก็เพิ่มขนาดเท่านี้ ไปสายย่อ แล้วก็ยาวมาก ไปเลยสายย่อ สายย่อของข้าก็เท่จริงๆแล้ว คนจริงอุ้ยคนจริงจะตกไอ้มันคงจริงกับตก โอ้โห อ๋อลืมว่ะฮะ เหมือนจะไปอยู่บ้านนะเพื่อนเนี่ย ปื้อโอ้โหเก็บเงินในเพียบมาก ยัง ไม่รู้ไปแล้ววิ่ง นอน เสียงรบกวนมหาศาล วิ่งไปวิ่งไป20 บาท20 บาทได้แค่นี้เองเฮ้ย หนึ่งได้นิดนึง40แล้วได้อีก40 บาทตอนนี้มีทั้งหมด100 บาทโอเคถ้าซื้อก็อีกก็ซื้ออีกสปีด50ก็เหลือ50 บาท 100 บาทพอดีด้วยให้ โฆษณา สุดกวงชัย เกรงใจ พวกเขาไม่ค่อยเกรงใจผม เหลือ 44 45 บาท ลุย let's go โอ้ด่านเก็บเงิน ไป เราจะไปเอายาวมากแล้วกันนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ต้องเก็บเงินให้มาก เขาก็บอกแล้วไงเก็บเงินให้มากที่สุด ว้าวขอเล็กๆแล้วกัน เก็บ29เอ้ย อันนี้49ยาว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 ไป ยาวไป ยาวไป ไม่เอาแล้วกัน พุ่งไปเลย สิทธิภาพอยู่กับเรา ไปอีก ทำไมได้แค่นี้วันนี้ ได้แค่10 บาทเอง 102 บาท ว้าว เพิ่มมา10 บาท โอ้ วันนี้ต้องได้หน้าขุดเงินที่เยอะ
最初に金色5の
กลับมา แล้วนี่คือกลุ่มอะไรวะ อาชีพเป็นมั้ง โอ้โห ปลดล็อกหมดเลย ปลดล็อกหมดก็ได้อีก100อุ้ย300สุดว้าวชิงๆเลยนะเนี่ย แล้วก็อัพ speed อีกขั้น อัพเงินอีกขั้น ไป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 ยาวไปยาวไปหมดแล้ว โอเค งั้นเอาแค่นี้ก่อนเลิกกันนะท่านผู้ชมเพราะมันถ้าเกิน10 นาทีเปินก็ถ้าเกิน10 นาทีคนก็จะไปรับ โอเคนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ไข่เยอะนะครับบ๊ายบาย